น้องเอ้ย โอ้โห เสียงแจ๋วเลยนะเรา หายเหนื่อยกันแล้วยัง <laughs> สู้จริงๆ นี่ก็เลยมา2 วันแล้วเนาะ ตั้งแต่วันเสาร์ วันที่เราไปรวมพลังแผ่นดินกันที่อนุสาวรีย์ ครับ วันนั้นได้เจอเพื่อนเก่าๆกันเยอะแยะ ฮะ หลายท่านที่ เว้นวรรคเพราะว่าเรื่องปัญหาสุขภาพ แต่ถึงเวลาที่จะต้องมารวมพลังกัน ท่านก็มานะครับ รู้ไหมครับ ท่านที่ผมไปแล้ววิ่งเข้าไปกอดท่านเลยคนหนึ่ง พลเอก กิตติศักดิ์ พี่อู๊ด เสอู๊ด รู้จักไหมครับ ท่านใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่ด้วยวันนั้น ขนลุกหมดเลย ฮะ ยามบ้านเมืองมีภัยเนาะ สิ่งที่พวกเรายืนหยัดกัน150กว่าวันเป็นช่วงที่2ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าหัวใจพวกเราแข็งแกร่งเหลือเกินครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับแล้วรับการคารวะจากผม ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ยืนหยัดต่อสู้กันอย่าง ไม่ท้อถอย ผ่านมา4ฤดู นะครับในประเทศไทย ฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก ฤดูร้อนที่สุดแล้วก็ฤดูฝนนะครับ ในวันที่28ที่ผ่านมาฝนตกเปียกฝนกันไหมครับ เปียกนะครับ โอ้โหทั้งเปียกฝนทั้งร้อนแต่ก็สู้ไม่ถอยจริงๆมีข่าวดีมาคุยกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่4สิงหาแล้วพี่น้อง มีปฏิทินการเมือง ที่ ขอเวลา นะครับศาลรัฐธรรมนูญ อีก15วันจริงๆวันนี้ต้องตัดสิน เนาะ ของ แพทองธารชินวัตรนะครับถ้าอีก15วันที่ขอ ยื่น คำชี้แจงก็ คงจะไม่เกินวันที่19นี้แล้วนะครับพี่น้อง อดทนหน่อยอดทนหน่อยครับ วันนี้ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสดุดี ลูกหลานทหารกล้าผู้สละชีพ ปกป้องแผ่นดินไทย15ท่านนะครับ จริงๆผมพยายามท่องชื่อทุกท่านไว้ในใจ นะครับแล้วเก็บไว้ในความทรงจำแต่เวลาเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆนะครับความโศกเศร้ายังไม่จางหาย ก็ยังจำชื่อได้ไม่หมดวันนี้ ขออนุญาตมา กล่าวชื่อทั้ง15ท่าน และเป็นตัวแทนพวกเรา กล่าว ไว้อาลัยและขอบคุณญาติพี่น้องเขานะครับ ท่านแรก อายุน้อยกว่าลูกสาวผมอีก อายุน้อยกว่าลูกสาวคนเล็กผมอีก พอทราบข่าวนะครับ ต้อง เดินไปข้างหลัง ห้องน้ำนะครับไม่ให้ลูกสาวเห็น สงสารเขาเหลือเกินน้ำตาไหลครับพี่น้อง ท่านแรก นะเสียชีวิตท่านแรกเลยนะครับ อายุ 22 ปีเท่านั้น พลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณ ท่านที่สอง จ่าสิบเอกธวัชชัย บุษภา ท่านที่สาม สิบเอก จิรายุ สิงห์อ้น ท่านที่สี่ สิบเอก นพพลบุญเลิศ คนนี้นะครับ ทหารกล้าผู้นี้ ก่อนจะออกรบ ได้สั่งเสียภรรยาว่า กับคุณแม่ว่า ถ้า ทหารไม่รบ พี่น้องประชาชนจะเดือดร้อน ทหารไม่รบแล้วใครจะไปรบ ไปรบแล้วก็ไม่ได้กลับมานะครับ กลับมาพร้อมธงชาติ คุมร่างกาย ด้วยความภาคภูมิใจพร้อมความโศกเศร้าของ พ่อแม่พี่น้อง ท่านที่ห้า สิบเอกกฤษดาน้อยโคตร ท่านที่หก สิบโทสลาวุธนามสวัสดิ์ ท่านที่เจ็ด สิบเอกจิรายุส อินทุมาน ท่านที่แปด อายุน้อยเหมือนกันครับเป็นพลทหารอายุ 23 ปีเท่านั้นเอง พลทหาร ญาณพัฒน์ โคตรสาขา ท่านที่เก้า สิบเอก อมรินทร์ ผาสุข ท่านที่10พลทหาร ศิลวิทย์ พินโยสุข ท่านที่11จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้ว ท่านที่12จ่าสิบเอก ธีรยุทธ ศรีจุ้ยจ้าย ท่านที่13จ่าสิบเอก อภิรมย์ ทรงวุฒิ ท่านที่14พลทหาร ธีรยุทธ กระจ่างทอง และท่านสุดท้ายสิบโท ต่อพงพันดวง เราสูญเสีย15ท่าน ที่ปกป้องแผ่นดินไทย พี่น้องทหารกล้า อย่าเรียกว่าพี่น้องนะครับเรียกว่าลูกหลาน ทหารกล้า สละชีวิต เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย นะครับ15ชีวิต15ท่านสละชีวิตทำลงชาติ ทีเลือดสาดโลมดินถิ่นอาศัย ลาแม่เมียญาติมิตร รักษาแผ่นดินไทย จงสถิตในสวงสวรรค์ นิรันดร ครับ พวกข้าพเจ้า กับผมขอเป็นตัวแทน สดุดีในวีรกรรมและขอกราบคารวะ หัวใจและดวงวิญญาณของวีรชน นักรบผู้กล้า ที่สละชีพปกป้องอธิปไตย ของประเทศ และขอแสดงความเสียใจ และกราบขอบคุณครอบครัวของทหารหาญทุกนาย มาณที่นี้ ขอให้ดวงวิญญาณลูกหลานทหารกล้า จุติณสวงสวรรค์นะครับ อยู่บนแผ่นดินสยามของเรา ปกป้อง ชาติบ้านเมืองด้วยดวงวิญญาณเป็นเทพ อันบริสุทธิ์ ท่านเสียสละจริงๆนะครับ แม้จะอายุน้อยกว่าผมเป็นลูกเป็นหลานผมก็ขอกราบคารวะที่ดวงใจท่าน วันนี้เราสูญเสียมาเยอะมากนะครับพี่น้อง เกิดจากใครรู้ไหมครับที่ทำให้เราสูญเสีย จากไอ้สทล คนเดียวเลยพี่น้อง คนเดียวสทลไม่ใช่ย่อมาจากเสือกทุกเรื่องนะครับ สารเลวทรราชทักษิณ วันนี้ตั้งแต่ปี 2540 กว่า พอมันถูกปฏิวัติไป ความชั่วมันเปิดโปง น้ำลดตอผุดครับพี่น้อง เราเห็นความชั่วมันผุดขึ้นมา ทุกวันทุกวันทุกวัน มันจะทำชั่วจนกว่าตัวมันจะตายไปหรือเปล่าไม่รู้ มันน่าจะสำนึกได้บ้างนะครับ อายุก็เลยเกณฑ์อายุไขของชายไทยไปแล้วนะครับ อายุไขของชายไทยปัจจุบันเขาสำรวจมาค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 73 มัน 76 แล้วมันควรตายไปตั้งแต่ปี 2565 แล้วพี่น้อง มันอยู่สร้างความชั่วจนกว่าตัวมันจะตายจากแผ่นดินเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ วันนี้ครับ ครับ นี้เป็นสิ่งที่ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาปกป้อง ผมเองไม่อยากจะเสียความรู้สึกนะครับและไม่อยากจะกำลังใจถดถอยผมยังยืนยันเหมือนพี่น้องว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมนะครับ แต่ผลมันช้าเหลือเกินพี่น้อง วันนี้มันเกิดมนุษย์มันเกิดคนชั่วขึ้นมาอีกบ้านใกล้เรือนเคียง ผมกำลังเปรียบเทียบระหว่างความเลวของไอ้สทลกับความเลวของไอ้เฮงซวย พี่น้องว่าสองคนนี้ใครเลวกว่ากัน ผมสรุปให้ไหมครับพี่น้อง ไอ้สทลมันเลวกว่า มันเลวกว่ามากเลยคะแนนเต็ม10เนี่ยมันได้20คะแนน มันเลวเป็น2เท่าของคะแนนเต็มนะครับ ส่วนไอ้เฮงซวยมันแค่เลวแค่10คะแนนคะแนนเต็มทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าไอ้สทลเนี่ยมันยุให้คนไทยขัดแย้งลบลาถึงขนาดฆ่าฟันกัน มันทำให้ประเทศชาติติดกับดักความขัดแย้งกับดักความเกลียดชังมาเป็นเวลา20กว่าปีพี่น้อง มันน่าอเนจอนาถใจ พี่น้องที่เห็นผิดเป็นชอบนะครับ เผาบ้านเผาเมืองเพราะการยุแย่ของไอ้สทล วันนี้ มีเวลามาคุยกับเราดึกสักหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ก็จะมาพบพี่น้องผมตลอดเวลา ผมถือว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับพี่น้องทหารหาญ ลูกหลานทหารหาญ ทำหน้าที่รบปกป้องดินแดน นะครับ พวกเรา พลเมืองผู้มีใจพลังใจอันเข้มแข็ง รวบรวมพลังใจเป็นพลังแผ่นดิน ให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญ นะครับ วันนี้ พี่น้องทหารหาญ สละชีพเพื่อชาติบาดเจ็บพิการหลายท่านแต่ก็ไม่พ้นพระเนตรพระกรรณ ในหลวงรัชกาลที่10ท่านทรง พระราชทานทรัพย์ ช่วยเหลือญาติพี่น้อง เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูง และ ได้พระราชทานขาเทียม ที่ดีที่สุดในโลก ให้กับพี่น้องให้กับลูกหลานทหาร ที่ถูก กับระเบิดขาขาด3ท่านนะครับ ก่อนอื่น ให้พวกเรา ช่วยกันถวายพระพรให้ในหลวงรัชกาลที่10นะครับ1 2 3ทรงพระเจริญ1 2 3ทรงพระเจริญ1 2 3ทรงพระเจริญ ครับผมจะอ่านรายนามทหาร ลูกหลานทหารหาญที่ พระองค์ท่าน ได้พระราชทาน ขาเทียมให้ นะครับ ปลูกบ้าน อีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อ เดี๋ยวผมจะอ่านต่อจากที่พระองค์ท่านพระราชทาน ขาเทียมให้ ทหาร ลูกหลานทหารที่บาดเจ็บจากขาขาด3รายด้วยกัน ได้แก่ จ่าสิบเอก พิชิตชัย บุญชูล่า ท่านที่สอง พลทหาร ธนพัฒน์ ผุยวัน ท่านที่สาม ร้อยตรี เกียรติวงศ์ สถาวร ร้อยตรีท่านนี้ครับเพิ่งจบการศึกษา จิตใจกล้าหาญเหลือเกิน วันที่ มีญาติผู้ใหญ่และ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปเยี่ยม ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ กระดกขาส่วนที่เหลือ ให้ดูว่า มันแข็งแรงถ้าต่อขาเทียมแล้วจะกลับมารบเพื่อแผ่นดินไทยใหม่ อายุน้อยกว่าลูกสาวคนเล็กผมอีกครับ อนาคตเขายังมีอีกยาวไกลพี่น้อง แต่วันนี้ ด้วยความร่วมมือของไอ้สทล กับ ไอ้ชาติชั่วฮุนเซน มันจะ เอาพื้นที่ของประเทศไทยเป็นพื้นที่ทับซ้อน แล้วเอาทรัพยากรแบ่งกัน นี่คือต้นเหตุหลักพี่น้อง วันนี้ สิ่งที่น่าสะเทือนใจก็คือ ทั้งตัวสทล กับตัวอีลูกสาวสารเลวของมัน เปิดหน้าขายชาติอย่างไม่อายฟ้าดิน มันกลับมาคำแรกเลยมันบอกว่ามันออกที่ไป แสดงวิสัยทัศน์จากช่องเนชั่นที่มันซื้อขึ้นมา มันบอกว่า พื้นที่ ของประเทศเพื่อนบ้าน ออกมา200ไมล์ทะเล ทับซ้อนตรงไหน ทรัพยากรธรรมชาติ10 ล้านล้าน บาท มาแบ่งกันคนละครึ่ง มันถามพวกเราหรือยัง มันคิดว่ามันเป็นเจ้าของประเทศ แต่เจ้าของประเทศที่แท้จริงอยู่ตรงนี้เว้ย มันเลวระยำนะพี่น้องไม่อยากพูดเรื่องเครียดให้นอนหลับนอนไม่หลับ แต่ด่ามันเยอะๆแล้วนอนหลับฝันดีพี่น้อง และอีลูกสาวตัวดีของมัน มันบอกว่ายังไงพี่น้อง มันบอกว่า เส้น MOU 43 และ NOU 44 เขมรมันลากเส้นมาแล้ว มันอุตส่าห์อ้อมก่อกูดให้เรา เห็นชัดๆว่าอ้อม อีเวน จริงๆผมไม่อยากจะ ว่า หรือพูดหยาบคายกับผู้หญิงนะครับ แต่มันเป็นคนเดียวที่ผมจะพูดแบบนี้เพราะมัน เปิดหน้าขายชาติพร้อมกับพ่อมัน วันนี้ ปฏิทินการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ พี่น้องสบายใจได้ เราจะเหลือเวลาเครียดอีกไม่กี่วัน นะครับ อดทนหน่อย อดทนเอา นะครับ ผมรับรองว่า ความยุติธรรมมีจริง ธรรมะ ย่อมชนะอธรรม เด็ก5 ขวบก็รู้ว่ามันเลว ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่ามันไม่ผิด ประเทศนี้อยู่ไม่ได้ครับพี่น้อง ไทม์ไลน์มันบอกว่าอย่างนี้ครับ คดีแรกคดีพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับ มาตรา 144 ถูกปลดออกจากสส ตัดสิทธิ์การเมืองไปแล้วครับ10 ปี อันนี้ข่าวดีข่าวแรก ข่าวดีที่สองนะครับ ข่าวไม่ค่อยดีนะครับ คดี 112 เนี่ย ผู้สันทัดกรณีบอกว่ามันจะรอด เพื่อให้มันชะล่าใจ ยอมให้มันรอดครับเพราะว่า ไม่เป็นไรพี่น้องมีอีกหลายคดี ส่วนคดี เรื่องที่สาม คดีป่วยทิพย์ของไอ้สทร วันที่ 9 กันยาเหลืออีก1 เดือนกับ 5 วัน นะครับ มันไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆครับพี่น้อง ผมยืนยัน ส่วน คดีที่ 4 คดีคลิปเสียงของ อีตัวดี แพทองธาร ขอเลื่อนอีก15 วัน ครับ อดทนหน่อยพี่น้องเราต่อสู้กันมา 2-3 ช่วงนี้หลายร้อยวันละ อดทนอีก15 วันเท่านั้นเองครับไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆครับไม่รอดแน่ๆ ครับ ส่วนอีก คดีหนึ่ง ล้างบางเลยครับ ล้างบางคำถามของผมที่ถามว่า มีนักการเมืองไว้ทำไม ครับ ตอนนี้ มีนักการเมืองไว้ เช็ดส้นตีนทหารครับพี่น้อง คดีสำคัญนะครับ มันจะตายกันยกพวง300 กว่าตัวสส ยืนยันนะครับ คดีโยกงบเงินกู้ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 มีตัวอย่างไปแล้วพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานไปแล้วครับ เป็นคนเสนองบ นะครับมันโยกงบที่จะต้องเอามาจ่ายหนี้ เพื่อ เอามาจ่าย เอามาซื้อเสียงล่วงหน้าเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ต แต่ไม่ได้ทำดิจิตอลวอลเล็ตคือเงิน 10,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เงินก้อนนู้นเนี่ย เขาเตรียมไว้จ่ายหนี้เงินกู้เงินที่ อียิ่งลักษณ์มันทำให้เสียหายนะครับ โยกงบจากธกส.จากธนาคารออมสินและอีกธนาคารอีก หนึ่งธนาคาร เอาเงินมาแจก เพื่อซื้อเสียงล่วงหน้า เพราะฉะนั้น คดีนี้ ไม่หลุดแน่นอนครับเพราะมาตรา 144 เนี่ย ถูกปลดและถูกตัดสิทธิ์หมดทั้งคณะเป็นเวลา10 ปีพี่น้อง วันนี้เครียดไหมครับพี่น้อง ไม่เครียดเนาะ เรื่องเครียดนี้ทำให้เราฝันดี อดทนหน่อยนะครับ วันนี้ พี่น้องทหารหาญเสียสละให้เรามาเยอะแล้ว เราต้องอดทนสู้กันนะครับ ต่อสู้กัน และเราจะมาฉลองร่วมกัน วันนี้ เป็นวันที่ ผมมีความหวัง มากขึ้นถึงแม้ มันจะยื้อขอเวลาอีก1 อาทิตย์2 อาทิตย์ก็ตาม แต่ถึงเวลา คำพิพากษาเป็นอื่นไปไม่ได้พี่น้อง นะครับ อดทนหน่อยครับพี่น้อง ผมอยากให้ตัดสินวันนี้เหมือนกัน ครับ แต่กระบวนการ ของ บ้านเมือง นะครับ ก็มีความสำคัญ ที่จะต้องทำตามกระบวนการตามวิถีทางที่ควรจะเป็น ทำตามใจเราเอง ไม่ได้ครับพี่น้อง อกจะแตกตายอยู่แล้วร้อนรุ่มยิ่งกว่าอะไรนะครับ เมื่อวันเสาร์ อุณหภูมิสูงสุดเท่าไหร่รู้ไหมครับพี่น้อง42 องศา เห็นพี่น้องยืนตาก แดดกันนะครับ นั่งกัน น่าเห็นใจมากๆครับแต่ สิ่งที่ทำให้ ภูมิใจว่า หัวจิตหัวใจเราก็เข้มแข็งไม่แพ้พี่น้องลูกหลานทหารหาญเหมือนกัน ไม่อยากพูดเรื่องเครียดนะครับ แต่วันนี้ ทุกสิ่งที่พูด จะทำให้เราหายเครียดไม่เกินเดือนตุลาคมนี้แน่นอน อดทนอีกหน่อย ครับ แต่สิ่งที่น่าเสียใจก็คือว่า อดทนให้เวลามันอีกหนึ่งวันมันก็ทำลายประเทศชาติอีกหนึ่งวันครับพี่น้อง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ อดทนมาถึงวันนี้ก็ต้องสู้กับมันละ รู้ไหมมีข่าวไม่ดีออกมาอีก มันจะเอางบ160,000 ล้านไปจัดดนตรีบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ก็ มันเป็นครรลองของโลกมนุษย์เนาะ ในวัยที่ยังเด็กยังไม่รู้ภาษีภาษายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบานทางด้านการเมืองเนี่ยเขาก็ อยากจะบันเทิงเริงรมย์ แต่วันที่3ที่ผ่านมาดีใจครับ ในคลิปผม มีเด็กๆอยู่หลายร้อยคนครับ แล้วร้องเพลงชาติเสียงดังกระหึ่มเลยพี่น้อง ประเทศไทยยังมีความหวัง ครับ เราหมดลมหายใจไป ครับ เรานอนตายตาหลับนะพี่น้อง เพราะยังมีลูกหลานจำนวนหนึ่ง เขา มีจิตใจรักชาติด้วยการปลูกฝัง จากพ่อแม่ที่ดีอย่างพวกเรา และมีข่าวดีนะครับว่า ปีหน้าเนี่ย ทหารเยาวชน ที่จะสมัครมาป้องกันประเทศชาติ จะสมัครเกินจำนวนโดยไม่ต้องจับฉลากครับพี่น้อง พูดไว้ล่วงหน้าเลยเป็นการปลุกกระแสรักชาติ อย่างฮึกเหิมอย่าง รุนแรงอย่างมั่นคงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เหนือสิ่งอื่นใด ผมต้อง ชื่นชม และขอบคุณ พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้อง เวทีคปท.พี่น้องกปปส.และล่าสุด คือกลุ่ม รวมพลังแผ่นดิน เพื่อปกป้องอธิปไตย ทำให้เราเห็นว่า ยามที่เรามีภัย เราจะร่วมใจ เป็นหนึ่ง เพื่อปกป้อง อธิปไตยของประเทศชาติ และรวมหัวใจ กัน เพื่อ ส่ง กำลังใจให้กับพี่น้องทหารหาญ วันนี้ ขอให้ทุกท่าน หลับฝันดี เข้มแข็งด้วยกำลังกายกำลังใจ นะครับและ กราบอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครอง พี่น้องที่รัก หัวใจกล้าหาญของผมให้มีสุขภาพพลานามัยเปี่ยมด้วยกำลังกายกำลังสมองและโชคดีสมปรารถนาทุกเรื่องครับ นอนหลับฝันดีครับพี่น้อง